มันมีของอยู่ไหนเนี่ย
เอาเลย
ใครจะเลือกเด้อ อันนี้
เอาลังเล่ลังเล่เอาลังเล่เอา
อันนี้
นี่บ่
อืม
คือก็ได้ขี่
เออ เอา
เอาไปไหนเลยเนาะ
ให้เลย
ให้เลยผู้ซื้อก็ให้
จริงเหรอ
ทุกคนบ่ต้องสงสัยนะว่าเอาเงินมาแต่ไสมาแจกเนาะแน่นอนคลิปนี้เขามีสปอนเซอร์เนาะก็คือเครื่องสำอางแบรนด์มาดามดำมาดามก้อยในชุดๆหนึ่งมันจะมีอยู่สามอย่างหนึ่งก็คือสบู่ครีมินใส่สำหรับหนาแต่ว่าบ่ได้เอามาเดี๋ยวสิขึ้นรูปนี่ชุดที่สองก็คืออ่าครีมกันแดดเนาะอย่างที่สามก็คือครีมครีมินหน้าใสเนาะใส่ทากลางคืนเอ่อก่อนนอนและเงินที่จะมาแจกในมื้อนี้ก็คือเงินจากสปอนเซอร์ล้วนๆเลยเนาะสปอนเซอร์เพิ่นให้มาก็บ่หลายดอกแต่ว่าเขาได้เอาเงินส่วนหนึ่งจากสปอนเซอร์คือ สามแสนเนาะไปแจกให้ชาวบ้านเออ
มีตัวแล้วหรอบ่ ยังด้นเลยเนาะอ่านี่ขามันด้นเด้อขอกินหมากหนึงได้บ่ อันนี้หมากหนึงเด้อ
ได้มากนึง
หมากหนึง กินแบบบ่จ่ายเงินได้บ่
กินฟรีเบิดแพงก็ได้บ่
นี่เด้ออันหนึงนะ อ่ะอันนี้ให้ร้าน เอาไว้ ได้ละจ่ายหมากหนึงหมากละสิบพัน อันนี้ให้ยัง อันนี้
จะหนี
เอา เจ้า
น่าจะตื่น
เอาเจ้าไหม เอาพ่อ นี่นี่เอาไว้นี่ จะลิงเกมเอาเอาจะเลือกเอาเนี่ย
ต่างกัน
อ่ะ อ่ะ เอาเว่งอ่ะ สิเอาหรือบ่เอา
ปัง
ขอโทษนะขอโทษ
ได้ครับเรียกด้วยเจ้า
อ่ะขอโทษครับเว่ง เอาเลือกนี่นี่ ลังเลอยู่เคินบ่
ได้ลูกบ่ดีเนาะ
กลัวหา
กลัวอยู่นี่บ่เป็นยังคือเลือกมานี่
เอาไปจับมือกลัว
ไปจับกลัวบ่
ครับเอาแม่
พอเด้ออันหนึ่งเด้อ เอาสิให้อีหลีบ่นี่ สิให้อีหลีบ่
แม่ค้าก็ใจดีนะ
อุดหนุนเด้อ อุดหนุนซื่อๆนี่แหละ เท่าใดเนี่ย ห้าพันบ่คือแพงเนี่ย ลดได้บ่ บ่ได้